เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นเปิดศูนย์พักคอยพร้อมตรวจโควิดเชิงรุกผู้ประกันตน ขณะร้านค้าโดยรอบยังเปิดให้บริการปกติ บรรยากาศที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงในวันนี้ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบภายในศูนย์สนามกีฬาเป็นศูนย์พักคอย จากเดิมก่อนหน้าที่เป็นจุดให้บริการฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกันตนในประกันสังคม ขณะที่บริเวณด้านทางเข้าสนามกีฬาได้ปรับเปลี่ยนเป็นจุดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกสำหรับผู้ประกันตนในประกันสังคมโดยจุดนี้สำหรับผู้ที่จะใช้บริการจะต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เพื่อรับนัดคิวล่วงหน้าผ่านระบบโทรศัพท์ ซึ่งจุดนี้มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการและเป็นพื้นที่การควบคุมโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น โดยทางเจ้าหน้าที่ได้สวมใส่ชุดอุปกรณ์ป้องกัน พี พี อี โดยในจุดนี้นะคะได้เปิดบริการให้กับประชาชนที่เดินทางมาตรวจแล้วเป็นวันที่ เก้า ซึ่งประชาชนที่เดินทางมาหลังจากลงทะเบียนล่วงหน้าจะต้องรับบัตรคิวในการรับเข้าตรวจ พร้อมทั้งตรวจอุณหภูมิร่างกายและเข้ารับการตรวจ ซึ่งจะมีการส่งผลตรวจยืนยันให้ในภายหลังขณะที่บรรยากาศโดยรอบชุมชนและร้านค้ายังเปิดให้บริการและใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ ซึ่งไม่ได้กังวลต่อการเปิดศูนย์ตรวจโควิดเชิงรุกและศูนย์พักคอย เนื่องจากทราบข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ด้านอนุทินและศักดิ์สยามประสานเสียงยันภูมิใจไทยไม่เคยคิดทิ้งพลเอกประยุทธ์หลังนายกรัฐมนตรีตัดพ้อในวงครม.จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือผู้อำนวยการสบค ตัดพ้อช่วงหนึ่งในระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาถึงคำถามที่สื่อมวลชนส่งไปถามโดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าดูแต่ละคำถามถามแบบนี้จะให้ตอบอย่างไรตนไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทุกคนช่วยกันทำงานไม่คิดว่าเป็นเวลาของการเล่นการเมืองถ้าท่านจะออกจากผมก็แล้วแต่ผมก็จะทำงานของผมต่อไปผมไม่ทิ้งคุณพวกคุณจะทิ้งผมก็ตามใจ ล่าสุดได้สอบถามนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยถึงกรณีดังกล่าวว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยจะทิ้งรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายอนุทินกล่าวสั้นๆว่าไม่เคยคิดและแน่นอนว่าพรรคภูมิใจไทยยังมั่นคงเหนียวแน่นอยู่ร่วมรัฐบาลยาวจนครบวาระขณะที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยคิดเรื่องที่จะทิ้งรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีค่ะ ปิดท้ายกันที่ศรีสุวรรณ จรรยาหอบหลักฐานแจ้งความตำรวจนางเลิ้งเอาผิดคนเผาทรัพย์สินจากเหตุการณ์ชุมนุม นายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเข้าแจ้งความร้องทุกข์พร้อมยื่นหลักฐานกับพันตำรวจโทอาทิตย์ดอนนันชัยสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งกับบุคคลที่ร่วมกันกระทำความผิดในการชุมนุมวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีการวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์โดยฝ่าฝืนข้อกำหนดในมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงที่ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ที่มีประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนายศรีสุวรรณระบุว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุรวมถึงมีความผิดหลายข้อหาโดยจุดประสงค์ที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้เพื่อต้องการไม่ให้แนวร่วมผู้ชุมนุมกระทำในลักษณะดังกล่าวอีกถึงแม้ในการเข้าร่วมการชุมนุมจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่การกระทำที่ก้าวล่วงและทำลายทรัพย์สินนั้นไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งพร้อมยืนยันว่าหากไม่มีการดำเนินคดีกับการกระทำในลักษณะดังกล่าวก็จะมีผู้กระทำอีกค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.